สวัสดีค่ะ ปุ๊กค่ะ Karen ค่ะ สีที่เห็นอยู่นะคะ สีเทา Anchor Grey ค่ะ รอบผลิตใหม่ค่ะ สีเทา Anchor Grey สวยมาก สวยมากกว่าเดิมอีกค่ะ ในทุกๆรอบการผลิตใหม่ก็จะได้คุณภาพที่ดีขึ้นนะคะ สีเทา Anchor Grey เนื้อ Nylon Reflect ค่ะ วันนี้ปุ๊กพาชมสีนะคะ ชัดๆใกล้ๆ สีเทาสวยมาก เนื้อ Nylon Reflect เม็ดสีจะเงาและสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่คือรุ่น Karen ค่ะ รุ่นเป้ไซส์ L ที่สามารถใส่คอมพิวเตอร์ได้ สี Cedar Bronze ค่ะ Cedar Bronze สีเบจนะคะ เรียบหรูดูดี สีโทนอ่อนจะเห็นประกายทองอ่อนๆ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในเนื้อ Nylon Reflect ค่ะ เม็ดสีสวยมาก นี่คือสี Cedar Bronze สีโทนเบจเข้มขึ้นสอง step นะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพู Cape Pink ค่ะ ชมพู Rose Brown ค่ะ ชมพูกะปิ เป็นสีชมพูคลาสสิกไม่หวานเลี่ยนนะคะ และจะเห็นในโทนสีอ่อนแบบนี้จะเห็นประกายทองอ่อนๆของเนื้อ Nylon Reflect เกรด Premium ชัดเจนยิ่งขึ้นจากกระจาย สวยมาก เม็ดสีเงาและแน่นมากๆค่ะ นี่คือสีชมพู Cape Pink ในรุ่น Karen ค่ะ Mocha Brown ค่ะ สีน้ำตาลธรรมชาติเข้ากับทุกชุด ใช้ง่ายนะคะ ใช้แบบลุยๆได้เลย นี่คือสีน้ำตาล Mocha Brown ในรุ่น Karen สวยมากๆ เข้ากับเสื้อผ้าง่ายมากค่ะ และสีใหม่ค่ะ ในรุ่น Karen รอบผลิตนี้เรามีสี Plum Red Gold สีขายดีนะคะ ในรอบผลิตนี้เรามีสี Plum Red Gold สีขายดีจัดมาให้ในรุ่น Karen สีแดงคลาสสิก แดงหรูนะคะ เป็นแดงไม่แจ๊ดไม่แป๊ดเป็นแดงหรู ประมาณแดงชมพู่มะเหมี่ยวค่ะ และสีสุดท้าย หก สีนะคะ Karen รอบผลิตนี้สีดำ Onyx Black มันเงา ตัดกับอะไหล่สีทองอ่อนยิ่งดูหรูหราและดูแพงมากๆในสีดำ Karen เป้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ L สามารถใส่คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก สิบสาม นิ้วและ สิบสี่ นิ้วได้ ที่สำคัญใส่กระดาษ เอ สี่ ได้ไม่ยับงอค่ะ สิบห้า ช่องการใช้งาน เราเทียบสีปุ๊กพาชมเทียบสีนะคะ ในสี Cedar Bronze และสีดำค่ะ สีเทา Anchor Grey ค่ะ เป็นสีเลือกยากนะคะ โทนสีคลาสสิก แต่ละสีเม็ดสีสวยมาก ก็จะสวยแบบอย่างที่พี่เห็นนี่เลยค่ะ นี่คือสีเทา Anchor Grey และสี Cedar Bronze ค่ะ ขอสีดำเทียบกับสีเทาหน่อยค่ะ สีดำและสีเทา Anchor Grey สีน้ำตาล Mocha Brown ค่ะ สวยมากนี่คือน้ำตาล Mocha Brown นะคะ และสีเทา Anchor Grey Cedar Bronze ค่ะ สีน้ำตาล Mocha Brown ค่ะ และสี Cedar Bronze สวยมาก เลือกยากแน่นอนค่ะ เพราะว่าทุกสีนะคะเป็นสีคลาสสิกที่เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายและใช้ได้ทุกวัน ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้รุ่น Karen ใบนี้สีน้ำตาล Mocha Brown นะคะ ตอนนี้มีโปรนะคะ ปุ๊กจัดโปรให้ในรอบผลิตใหม่เพิ่งมานะคะ แถมฟรีนะคะ เป็นโปรลดและแถมค่ะ ลดเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท และแถมฟรีทันทีเมื่อสั่งซื้อ Karen วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด มิถุนายนนี้นะคะ คู่กับร่มสไตล์ญี่ปุ่นเกรด Premium นะคะ สามพับ เป็นขนาดพกพาคู่กันทันที จัดส่งให้ฟรี อี เอ็ม เอส นะคะ และที่สำคัญพี่ วี ไอ พี ลดเพิ่มทันทีอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ทักหาพี่แอดมินได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ